สวัสดีครับทุกคน โอเค ก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยที่ สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ทำนะครับ จริงๆก็อาจจะไม่ได้มีใครติดตาม แต่ว่า ก็รู้สึกว่าไม่ควรที่จะพลาดไปอยู่ดี พอดีสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งๆ แล้วก็ มีการไปเช็คมานะครับ ก็เป็นช่วงของ เรียกว่าไงดี เป็นช่วงของภาษีของช็อปดีมีคืน นะครับ ที่จะ เป็นเรื่องของการสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะที่ผมพูดไปว่าเฮ้ยเราต้องมีการใช้เงิน 30,000 บาท ในการซื้อของนะครับ ไม่นับ 20,000 ที่เป็นจาก OTOP คุณภาพภาพอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ ปกติเนี่ยผม ไลฟ์ผ่าน YouTube แต่ว่า ด้วยสัปดาห์นี้เนี่ยมัน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมไม่สามารถไลฟ์โดยตรงผ่าน YouTube ได้ก็ แล้วก็รู้สึกว่า <laughs> น่าจะต้องแก้ปัญหาอีกพักหนึ่งเลย ไม่น่าจะได้ทำในเร็วๆนี้ อาจจะต้องลองใช้โปรแกรมพวก third party ดู จริงๆผมไม่ค่อยอยากใช้เพราะว่ารู้สึกโอเคมันอาจจะมีtool พิเศษที่ทำให้มัน เรียกว่าไง control ง่ายกว่านะครับ ใส่นู่นใส่นี่ใช่แต่ผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าจากสิ่งที่ผมพูดมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผม แล้วผมก็แค่อยากแชร์ให้คนอื่นฟังเนี่ยด้วยตัวคุณภาพของตัว live streaming ของ YouTube เนี่ยมันค่อนข้างจะตอบโจทย์อยู่แล้ว แล้วก็การจัดสีจัดแสงการปรับภาพ ของตัว YouTube เนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเค สังเกตได้จากภาพตอนนี้ถ้าเกิดย้อนกลับไปดูคลิปก่อนสีจะไม่เหมือนกันเลยทั้งที่กล้องเป็นตัวเดียวกัน ด้วยเหตุผลบางอย่างคือ YouTube ผมมองว่า YouTube อาจจะจัดสรรมาดีแล้ว แต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมไลฟ์แล้ว มีปัญหาลองกดเช็คดูเนี่ยมันเหมือนเป็น เหมือนเบราว์เซอร์เว็บไซต์มีปัญหาบางอย่างนะครับ ในหน้าของ live streaming โดยตรงผ่านของตัวเบราว์เซอร์ โอเค ผมก็เลยคิดว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการอัดคลิป แล้วก็ลงไปก่อนมันอาจจะไม่ใช่ live streaming แต่ก็น่าจะค่าเท่ากัน เพราะปกติ live streaming ก็ไม่ได้มีใครดูสดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมตัดสินใจว่าอัดแล้วก็ โยนขึ้น YouTube ไปก่อนในสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าอาจจะกลับมาไลฟ์เหมือนเดิมถ้าหาวิธีได้ หรืออาจจะต้องลองใช้โปรแกรม Third Party จริงๆก็ว่าไปนะครับกลับเข้าตัวส่วนเนื้อหาที่ผมจะพูดของสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของ ตัวภาษีสาเหตุที่ผมหายไปสัปดาห์ที่แล้วเนาะก็ แน่นอนครับแน่นอนว่าคนเราต้องคิด หมายถึงว่าอย่างน้อยผมเนี่ยต้องคิดว่า เงิน 30,000 บาทเนี่ยผมจะไปซื้ออะไร มัน เรียกว่าไง ต้องใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดเนาะคือถ้าใครมี สินค้าที่อยากจะซื้ออยู่แล้วแล้วซื้อก็โอเคครับ เช่นคุณอยากเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็โอเค อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับคุณ แต่ว่าผมยังไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นเนาะคือเรื่องนี้เพิ่งเปลี่ยนไปแล้วนะครับโทรศัพท์พอดีโทรศัพท์พังก่อนที่จะถึงช่วงรอบเปลี่ยนภาษีพอดีก็เป็น เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องคิดไปก็ทีนี้ตัวเลือกในการจัดการเรื่องภาษีของผมเนี่ย เริ่มเหลือไม่เยอะละ คือมันมีตัวเลือกให้ซื้อเยอะแต่ว่า ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่อยากได้อะครับแต่ว่าผมกำลังจะคิดว่าเอ้ยผมจะต้องใช้เงิน 30,000 บาทในการซื้อของเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยมันอาจจะต้องคุ้มค่า นิดนึงซึ่งผมก็อาจจะเป็นคนคิดเยอะอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เลย คิดไปหลายต่อนะครับก็สุดท้ายไปจบด้วยการที่ อัปเกรดระบบโซลาร์เซลล์เดิม ก็ อาจจะ โอ้โหแย่เลยพอเป็นการ อัดผ่านแอปกล้องวิดีโอก็คือไม่สามารถ share screen ได้ โอเค <laughs> คืออ่ะอย่างที่ผมเคยพูดไปใน ไลฟ์แรกๆเลยมั้งครับเรื่องของการแชร์ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย ผมทำโซลาร์เซลล์ใช้เองที่เป็นระบบไมโครอินเวอร์เตอร์ก็คือ วางแผงไว้เอาสายจากแผงเนี่ยมาจุ่มกับนี้แล้วก็เอา อันเนี้ย มาจุ่มกับอันนึงมันจะเป็นเหมือนปลั๊กไฟบ้านเลยเอาไปเสียบที่ปลั๊กสามตาบ้านเราใช้ได้ อยู่เลยนะครับทีนี้เนี่ย มันอาจจะ work ในเขาเรียกว่าไงในระยะ สั้นๆสำหรับถ้าเราพอใจติดแค่นั้น ที่ผมก็คิดว่าบ้านผมนะค่อนข้างใช้ไฟเยอะเพราะว่าผมใน work from home นะครับแล้วก็ แฟนผมเนี่ยก็ work from home ก็เราทั้งคู่ work from home ก็อาจจะมีเปิดแอร์เปิดคอมเปิดอะไรมันก็ต้องใช้ไฟเยอะเป็นเงาตามตัวนะครับของการ work from home ก็เลยพยายามที่จะลดค่าไฟคิดว่าตอนแรกเนี่ยติดเป็นแบบ2กิโลวัตต์ไม่พอก็เลยเอามาเพิ่มอีกเลยเซตหนึ่ง ก็คือมีแผงโซลาร์เซลล์4แผงเฉลี่ยแล้วหมื่นนิดๆกับตัวอินเวอร์เตอร์อีกตัวหนึ่งก็คือหมื่นก็คือ 20,000 ละผมก็เลยหมื่นก็เลยไปซื้อนาฬิกามาเพราะว่ารู้สึกว่าอยากได้ มานานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสหรือเหตุผลในการซื้อ นะครับไอ้ที่หายไปเนี่ยก็คือไปจัดสรรเรื่องพวกนี้มาแหละว่าโอเคผมซื้อมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นใช่ไหมทุกคนเพราะว่าผมเป็นคนทำเองผมพยายามจะลดงบอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ผมเพิ่มมา2กิโลวัตต์อ่ะ ผมจ่ายตังค์แค่ 20,000 เองนะ ซึ่งถือว่าถูกนะครับถ้าเทียบกับ เราจ้างเขาติดเซตหนึ่ง150,000นั่นแหละมันแสนขึ้นอ่ะคือผมไม่ได้มีเงินก้อนสูงขนาดนั้น แล้วก็ที่หายไปก็จะเป็นเรื่องของเอามาทำหลังคาจริงๆยังไม่ได้ ไม่รู้จะแชร์หน้าจอยังไงนะครับแล้วก็คิดว่าการที่ยื่นโทรศัพท์ให้ดูเนี่ยคุณภาพก็คงจะน่าจะระยำมากๆเลยไว้สัปดาห์หน้าแล้วกันอาจจะ ยับขึ้นมาให้ดูว่าสภาพก่อนทำหลังทำเป็นยังไงไม่ขอย้ำนะครับว่า มันไม่ได้งานสวยไม่ได้งานดีเหมือนคนที่เขารับทำแพงคนรับทำแพงเขามีเหตุผลของเขาอยู่แล้วเขาเก็บงานดีเขาทำให้มันสวยเขาทำเรียบร้อยเราจ่ายตังค์อย่างเดียวแล้วเราจบ เพียงแต่ว่าผมก็อยากทำแต่ว่าผมไม่ได้มีงบสูงขนาดนั้นก็เลยเลือกที่จะเป็นมาทำเองทำเป็นแบบ DIY ผมมองว่าผม ผมเข้าใจมันว่ามันคืออะไรมันทำงานยังไงเพราะฉะนั้นผม maintenance มันได้มันมีปัญหาผมทำให้มันซ่อมง่ายที่สุดอาจจะยังไม่จบผมมีแผนในหัวอยู่ว่าถ้าจะทำต่อเนี่ยผมจะทำไงให้มันสวยแต่ว่า โอเคมันก็เรียกว่าไงครับตามงบตามสภาพเนาะผมก็เสียโดยรวมเนี่ยผมอาจจะหมดไปประมาณ 60,000 80,000 ละสำหรับนี้ หลายคนจะแบบว่าโอ้โห 80,000 มันก็ไปจ้างเขาทำก็ได้ ใช่ครับ 80,000 แต่ว่า 80,000 ของผมอะผมได้ที่จอดรถ มาเพิ่มอีกอันหนึ่งเลยนะ ซึ่งส่วนใหญ่ 150,000 ที่เขาเห็นตามเพจหรือว่าอาจจะมีถูกลงมาหน่อย 130,000 ที่เป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นที่ไม่ใช่หัวเว่ยครับเป็นอะไรสักอย่างที่เขาจะขายคู่กันเนาะ ก็จะถูกลงมาอีกนิดนึง เขาเป็นแค่แบบไปติดบนหลังคานะครับผมเคยไปสอบถามมาหลายเจ้าแล้วมันก็คือแค่เขาจะไปยึดบนหลังคาให้เจาะหลังคายึดการที่จะต้องมาทำหลังเป็นโรงจอดรถเพิ่มอีกโรงนึงเนี่ยเขาจะเก็บเพิ่มซึ่งผมทำให้มันจบในงบเท่านี้ได้นะส่วนตัวผม happy ละ ในงบเท่านี้กับการประหยัดไฟในระดับเท่านี้ ไว้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะเปิดแชร์แล้วกันครับขอเวลาแก้อันนี้นิดนึง อ่ะ ทีนี้ก็นั่นก็เป็นตัวอธิบายว่า หายไปไหนมา ช่วงนี้เนี่ยก็จะยุ่งๆนิดหน่อยเพราะว่าเรียกว่าตอน2กิโลวัตต์แรกเนี่ยผมทำเป็นแบบลักไก่นะครับก็ที่บอกว่าผมทำเสียบปลั๊กเลยมันก็ไม่ได้ลักไก่หรอกเขาเรียกว่า พอใช้งานได้แล้วถ้าคุณจะใช้แค่นั้นซึ่งถ้าแบบใครอยากทำใช้มันจะมีเซ็ต500วัตต์ขายก็มีครับ500วัตต์ถ้าหลายคนสงสัยประมาณไหน ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆอย่างเช่น คุณน่ะตู้เย็นอ่ะตู้เย็นสักตัวตู้เย็นตัวใหญ่ๆ500วัตต์เนี่ยอาจจะพอ cover เสียบปลั๊กปุ๊บปล่อยเลย500วัตต์จริงๆตู้เย็นนะผมว่าจะ300 200ด้วยซ้ำถ้ามันดีๆหน่อยนะครับ แต่ว่า500เนี่ยเพียงพอกับการเปิดพัดลม เปิดตู้เย็น ประมาณนั้นพอ มันก็จะมี1กิโลวัตต์ขายเหมือนกันเสียบปลั๊กก็คือเราวางไว้มีที่วางเสียบปลั๊กให้มัน แค่นั้นก็อยู่ได้แล้วครับทีนี้ของผม2กิโลวัตต์ตอนแรกที่ทำอ่ะเอาจริงมันก็อยู่ได้แล้วนะแต่ผมแค่ มีเรื่องให้ต้องคิดว่าจะใช้เงินภาษีไปกับการทำอะไรสักอย่างไงซึ่ง ผมดันมองว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับผมเนาะ ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกผมจ่ายตังค์แค่ 20,000 แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะประหยัดไฟให้ผมเพิ่มขึ้นในระยะยาว ก็เลยมองว่าอาจจะเอามาใช้กับตรงนี้ดีกว่า ก็ ตอนแรกเนี่ยเพราะมันเป็นเสียบปลั๊กอย่างที่เล่าไปใช่ไหมครับว่า มันจะมีเขาเรียกว่าไมโครอินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่งเราก็จะต่อ เป็น AC ปลั๊กไฟบ้านเลยเสียบเข้าไปจุ๊บ ปัญหาหลังจากนี้ก็คือพอมันมี2ตัวเป็น4กิโลวัตต์ ไฟมันเยอะพอไฟมันเยอะเนี่ยจะให้มาเสียบปลั๊กธรรมดาเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะว่าปลั๊กส่วนใหญ่มันไม่ได้ออกแบบมาให้รับไฟได้มากขนาดนั้นนะครับ4กิโลวัตต์เนี่ยมันก็ 4,000 วัตต์แล้วอะขนาดปลั๊กช่างทั่วๆไปเนี่ยยังแค่ประมาณแบบ 3,000 วัตต์อะไรประมาณนี้เลยซึ่ง จริงๆก็ค่อนข้างเยอะครับเป็นอันตรายต่อปลั๊กไฟถ้าใช้ระยะเวลานานๆซึ่งแน่นอนว่าโซลาร์เซลล์มันผลิตนานเนาะกลางวัน6ชั่วโมง7ชั่วโมง8ชั่วโมงแล้วแต่ฤดูกาลก็ว่าไป ผมก็มันแน่นอนครับมันก็ต้องมีการแก้ไข ใส่ตู้คอน sumer ดีๆตู้คอน sumer เผื่อมันหลายๆคนไม่ได้ เป็นคนทำพ่อบ้าน DIY ก็จะไม่ค่อย get ภาพตู้คอน sumer เป็น เรียกง่ายเหมือนเป็นเบรกเกอร์ที่เราเห็นนะครับเป็นตู้ไฟที่ติดอยู่ที่ถ้าบ้านหลายๆคนก็น่าจะมีที่ เราสับปุ๊บไฟดับทั้งบ้านหรือจะมีการดูดตัวนึงถ้าไฟดูดปุ๊บมันทิปลงเราก็ต้องไปดันขึ้นเพื่อเป็นการ reset ระบบอันนั้นก็คือตู้คอน sumer ผมก็ต้องไป จำแยกออกมาอีกตู้นึงมาอยู่ข้างนอกบ้านเป็นส่วนของโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเพื่อที่จะได้ จัดการง่ายเวลามีปัญหาแล้วก็ เป็นการเดินสายไฟแยกให้มันโดยเฉพาะก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ไม่ทำร้ายตัวระบบเดิมไฟบ้านเดิมนะครับกรณีที่ ผมอยากจะเพิ่มขึ้นอย่างตอนนี้มัน4ใช่ไหม คือท้ายที่สุดแล้วอ่ะผมอาจจะทำ6ก็ได้เพราะแบบเฮ้ยผมรู้สึกว่าแม่งไม่สะใจผมพอ ผมมีแมว2ตัวใช่ไหมครับผมอาจจะอยากเปิดแอร์เลี้ยงแมว ตอนนี้ก็เปิดนะแต่ว่า เรียกว่า <laughs> ให้มันเข้ามาอยู่กับผมดีกว่าแล้วผมก็ทำงานแต่จริงๆแมวเขาก็มีห้องโถงนะครับที่เขาอยู่ที่ใหญ่ๆเดินขึ้นเดินลงเดินไปเดินมาตามอิสระเขา ก็คิดว่า ถ้าผมต้องการเปิดให้มันอยู่ได้ตลอดอะให้แบบว่า แมว อยู่ตรงนั้นก็เย็นแล้วก็ไม่ร้อนซึ่งบ้านผมก็ไม่ได้ร้อนนะแต่ว่านั่นแหละผมแค่อธิบายว่า ผมอาจจะอยากเปิดที่ห้องโถงไว้ตลอดเพื่อให้มันมีอากาศถ่ายเทแล้วก็แมวก็เย็นตลอดเวลาเนี่ย ผมอาจจะต้องเพิ่มอีกสักชุดนึง ถามว่า คุ้มไหมก็ส่วนตัวผมทำเองผมมองว่า ผมรับได้นะครับด้วยเงินที่เก็บมาแล้วผมอาจจะเป็นคนที่มีความสุขกับการทำบ้านแล้วก็ลงทุนแล้วมันได้ใช้เนี่ยผมค่อนข้าง happy นะครับ อย่างที่บอกว่าพอมันแยกมาอย่างเงี้ยมันก็มีข้อดีคือมันเพิ่มปุ๊บเนี่ยผมไม่ต้องไปแก้ระบบอะไรละมันค่อนข้างเสถียรผมเดินสายไฟชุดใหญ่แล้วเดินสายไฟเส้นใหญ่ที่มันรองรับได้แล้ว ผมก็แค่ซื้ออินเวอร์เตอร์มาจุ่มปุ๊บวางแผงเสร็จเลย ก็จะง่ายขึ้น ทีนี้ก็อาจจะยากตรงที่หลังคาผมตอนนี้มันดันออกแบบมาแค่นี้ผมก็อาจจะต้องไปจ้างเขามาทำหลังคาใหม่อีกสักผมไม่รู้อะถ้าอิงราคาตอนนี้ก็อาจจะ 15,000 20,000 ประมาณนี้ครับ ก็ว่าไปก็โอเคส่วนตัวก็ยังถือว่ารู้สึกว่ารับได้ ทีนี้ ที่ผมจะมาแชร์ให้ฟังก็คือโหผมเสียดายมากเลยที่ผมเปิดไอ้นี่ไม่ได้มันเลยไม่ค่อยเห็นรูปไม่เห็นภาพเนาะ คือ เวลาที่ผมทำโซลาร์เซลล์เนี่ยแน่นอนว่าเราต้องมีการย้อนใช่ไหมครับการย้อนของ การไฟฟ้าไหลกลับเข้าไปที่มิเตอร์เขาเรียกว่าไหลย้อนนะครับเวลาที่คือผมก็ไม่ค่อยเข้าใจมากแต่ว่าไฟฟ้ามันก็เหมือนมันก็เดินทางมาใช่ไหม วิ่งผ่านมิเตอร์มิเตอร์ก็หมุนเข้าบ้านเราเนี่ยมิเตอร์ก็หมุนหมุนหมุน ทีนี้ มันวิ่งผ่านมามันเป็นเพราะว่าบ้านเรา <coughs> ขอโทษบ้านเรามันจะใช้ไฟฟ้ามันก็เลยไหลเข้ามาแต่ว่าด้วยพลังบางอย่างที่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันทำงานยังไงมันอารมณ์เหมือนแบบไฟฟ้ามันวิ่งเข้ามา ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเราปิดหมดอะเหมือนไฟฟ้ามันเดินทางต่อไม่ได้มันก็จะคาอย่างนั้น มันจะไม่เด้งกลับนะมันจะคาอยู่อย่างนั้น อ่ะมิเตอร์จะไม่หมุน ทีนี้พอบ้านเรามันมีความสามารถในการผลิตไฟฟ้า จากที่มันเคยคาอย่างนั้นถ้าบ้านเราไม่ใช้ไฟนะหรือใช้ไฟน้อย น้อยกว่าที่มันผลิตได้ ใช่บ้านเราใช้ไฟน้อยกว่าที่โซล่ามันผลิตได้ ไฟที่มันเคยสมมติว่ามันจะคาอยู่กับที่ใช่ไหมแล้วมันจะใช้โซล่าในบ้านที่มันผลิตมา กลายเป็นว่าพอมันผลิตได้เยอะกว่าไฟมันก็จะดัน ไอตัวที่มันค้างอยู่ให้นึกภาพตามมันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับแต่ว่าลองนึกภาพตามว่ามันมีไฟฟ้าสายไฟฟ้าค้างอยู่ที่ท่ออันนี้ไฟฟ้าค้างอยู่ที่ท่ออย่างนี้ ต้องหันกล้องยังไงเนี่ยอย่างนี้ อันนี้คือไฟบ้านเราเนี่ยที่มันหมุนเนี่ยเฮ้ยมันมีเหลือว่ะมันมีเหลือปุ๊บมันไหลมานี่เหรอแล้วมันก็ค่อยๆดันไอ้เนี่ยออกไปพอมันดันออกไปอ่ะมิเตอร์มันก็หมุนกลับใช่ไหมครับพอมิเตอร์หมุนกลับเกิดอะไรขึ้นผิดกฎหมายไงครับ <laughs> เพราะว่า เราเหมือนเราโกงมิเตอร์เนาะเหมือนที่ออกข่าวว่าช่วงแรกมีคนปั่นมิเตอร์กลับยันค่าไฟติดลบอะไรเงี้ยเมื่อหลายปีมาแล้วเนาะ ก็คือเขาก็เลยมีกฎหมายเรื่องของการใส่กันย้อนเข้าไปในมิเตอร์นะครับก็กันย้อนคืออะไรก็คือที่ผมบอกเมื่อกี้ไงว่าอันนี้คือไฟที่มันค้างอยู่ของการไฟฟ้าไอ้ไฟโซล่าเราที่มันใช้อยู่เงี้ยถ้ามันมีเหลือเกินอ่ะปกติมันจะมาดันกลับใช่ไหมครับแต่ถ้ามันมีกันย้อนอ่ะมันเหมือนกันย้อนมันจะไปคุยกับตัวผลิตไฟของเราก็คือตัวอินเวอร์เตอร์ตัวไมโครอินเวอร์เตอร์หรืออะไรก็ตามแต่ มัน จะทำให้จะไปบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวก่อนไอ้น้อง เอามาแค่นี้พี่ใช้แค่นี้มึงไม่ต้องทำเกินทำเท่าที่กูสั่งอ่ะนี่คือตัวหน้าที่ของกันย้อน นะครับที่ผมเกริ่นมาตั้งยังทั้งหมดเนี่ยเพราะเพื่ออะไรเพื่อที่จะบอกว่า ไฟผมเนี่ยทีนี้มันเป็นอย่างนี้บ้านผมอ่ะมันใช้แอร์อินเวอร์เตอร์ใช่ไหมครับแล้วทีนี้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะกินไฟแค่ตอนแรกแล้วสักพักมันก็จะลง แล้วมันก็จะอย่างนี้แล้วพอมันติดอีกมันก็จะขึ้น มันจะลง เห็นอะไรแปลกๆไหมครับคือ พอมันคุยกันอะแน่นอนมันมี lag เวลาในการผลิตไฟนิดนึงแหละ มันเลยกลายเหมือนแบบ ตอนที่มันขึ้นเนี่ย อินเวอร์เตอร์ผมแม่งก็แบบเฮ้ยผลิตไฟเว้ยผลิตไฟปุ๊บแม่งผลิตมาคู่กันปุ๊บ ทีนี้พอแอร์ดับอินเวอร์เตอร์มันลง ก็คือไฟมันกินแค่นี้แหละ อ่ะโซล่าแบบอ๋อเฮ้ยเขากินน้อยแล้วว่ะลงพอลงปุ๊บลงมาอยู่ๆไอ้นี่แม่งขึ้นเพราะว่าเหมือนคอมเพรสเซอร์แอร์ต้องทำงานมันเป็นรอบอินเวอร์เตอร์เนาะมันก็ขึ้น แล้วของผมมันก็แบบเอ้าเฮ้ยแม่งขึ้นปุ๊บมันก็จะมีเหมือน เหลื่อมอยู่นิดนึงที่ ทำให้มันต้องแบบเราต้องเสียค่าไฟจากการไฟฟ้าเพื่ออะไรทั้งๆที่เราก็ สามารถผลิตแบบ cover ในตัวได้นะครับตอนนี้ถ้าจบมันก็เลยอาจจะต้องออกมาว่าผมอาจจะต้องมีแบตเตอรี่เพื่อที่จะทำให้ผมไม่ต้องคิดมากเรื่องการย้อนขนาดนั้นละกันนะครับให้ มันผลิตไฟมาช่วงที่อินเวอร์เตอร์มันลงเนี่ยก็ผลิตต่อไปดิแล้วก็เอาใส่แบตไป พอจังหวะที่อินเวอร์เตอร์มันเด้งเนี่ยแทนที่มันจะ ต้องไปดึงการไฟฟ้ามาเนี่ยก็ไปดึงมาจากแบตเลยเพราะว่า ไอ้โซล่ามันผลิตได้แค่นี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แล้วตอนนี้แม่งผลิตเกินเท่าไหร่แม่งยัดใส่แบตเข้าไปยัดใส่แบตเข้าไป เห็นไหมมันก็ อาจจะเป็นทางออกของผมนะตอนนี้นะครับก็คือเสียตังค์เพิ่มนั่นแหละแต่ว่า ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะยังไงต่อนะครับตอนนี้คิดว่าน่าจะไปจบที่ท่านั้นก็เดี๋ยวคงมีอัปเดตเรื่อยๆผมเป็นมนุษย์บ้าน DIY นะครับชอบทำอะไรไปเรื่อยเพราะผมก็คิดว่าผมซื้อบ้านมาแล้วก็ทำไปก่อน เดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาค่อยจ้างช่าง <laughs> ช่างก็จะแบบว่าโอ้โหพี่ไม่จ้างผมก่อนมาจ้างผมแก้ ก็เข้าใจครับ คือ ช่างเนี่ยก็ไว้ใจยากเนาะถ้าไม่เจอช่างดีๆใช่ไหมมันก็ มีเรื่องของแบบ ช่างทิ้งงานบ้างทำไม่ดีบ้าง ก็เลยบอกว่าถ้าใครเจอช่างดีก็จ้างช่างก็ได้ครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมแค่สนุกที่ ได้เรียนรู้ผมชอบได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องพวกนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง แล้วแต่คนเนาะผมมองว่าสำหรับผมนะผมได้บำรุงมันด้วยตัวเอง ได้ซ่อมแซมมันได้ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยผมจัดการได้ไม่ใช่ว่ามีปัญหาปุ๊บผมต้องมานั่งรอช่างมาแก้ มันอาจจะค่อนข้างเสียเวลาเกินไป นะครับ ก็ประมาณนั้น ก็เลยเลือกที่จะทำเองไม่ได้จะบอกว่าการ จ้างช่างเนี่ยมันแพงนะครับคือ ก็ถ้าหลายๆคน รู้ๆมาก็จะรู้ว่าค่าช่างต่างประเทศแม่งแพงกว่าเราเยอะบ้านเราเนี่ยช่าง ค่าแรงช่างเนี่ยไม่แพงถูกด้วย แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่ามันแพงแต่ผมแค่บอกมันแพงกว่าเราทำเองเพราะอะไรแน่นอนครับช่างก็ต้องกินต้องใช้ถูกไหมเขาก็ต้องเอาเงินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกินข้าวกินปลาใครจะมาทำให้เราฟรีๆใช่ไหม ผมแค่ลดคอสจาก ที่เราจ้างเขาลดคอสค่าวิชาชีพเขาบริษัทที่เขารับจ้างติด 150,000 เนี่ยเขาก็มีข้อดีใช่ไหมเขามีฝีมือเขาเก็บงานเรียบร้อยเขา เขามี วิชาครับมันคือค่าวิชาค่าความรู้เขารู้อยู่แล้วว่าแก้ปัญหายังไงเขารู้อยู่แล้วว่าเจออย่างนี้ทำยังไงมันไม่ใช่เหมือนของผมที่ ผมทำเสร็จบางทีผมก็เจอว่าเอ้ยแม่งมีปัญหาว่ะ ผมทำไงดีวะผมก็นั่งมองแล้วผมก็แบบค่อยๆลองไป work ก็ work ครับไม่ work ก็ไม่ work ยกตัวอย่างเช่นไอ้ล่าสุดเนี่ย ผมสั่งสายไฟมา ที่ใช้นอกบ้าน สายไฟแม่งยาวไม่พอ ผมสั่งมา10 กว่าเมตรเลยนะเดิน <laughs> กะเดินจากตู้คอน sumer หลังบ้านมาตรงแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่หน้าบ้านนะผมบอกโอ้ยพอ10 กว่าเมตร15 เมตรมั้งถ้าจำไม่ผิดพอยังไงก็พอคุณพระมาถึงไม่พอครับขาดประมาณ2 เมตร ผมก็แบบ ก็เลยไปขับรถ หาตะเวนซื้อเลย ก็ได้มานะครับเป็นร้านขายสายไฟเขาแบ่งขายมา อ่ะทีนี้ทำไง ผมปกติเนี่ย ผมต่อ สายไฟผมจะมีคลิปตัวหนึ่งมันจะเป็นเหมือนคลิปต่อสายไฟนะครับแต่ว่า ก็คือมันจะง้างออกยัดสายไฟเข้าไปแล้วล็อกก็แน่นเลยไฟมันจะวิ่งหากันได้โดยที่ผมไม่ต้องมานั่งแบบ ม้วนสายไฟอ่ะ ทีนี้ก็เลยใช้อันนั้นแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันรับไฟได้แค่จำกัดมันเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดมันใช้ไฟได้เท่าไหร่ไม่รู้ว่าแต่เอาเป็นว่าโซล่าผมมันใหญ่เกินกว่านั้น มันอาจจะใช้ไม่ได้ผมก็ ไปดิบเลยเหมือนช่างทั่วไปต่อสายไฟอ่ะก็คือเอาสายไฟมามัด ม้วนรวมๆกันผมก็เข้า YouTube หาดูวิธีเชื่อมมัดสายไฟเลยเอาเทปพันสายไฟเทปสีดำหมุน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 สายมันโตๆเลยกลัว นะครับ <laughs> กลัวมันช็อตกลัวมันโดนน้ำอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะ แต่ก็ลองใช้ดูก็ใช้ได้วันหนึ่งก็โอเคไม่เป็นไรก็ work แล้วก็ไม่สบายใจครับก็ แน่นอนว่าสั่งมาใหม่ <laughs> สั่งตัวเชื่อมสายไฟ แบบดีๆเนาะแบบขันน็อตล็อกเลยสองข้างให้มันแบบแน่นๆแล้วก็ มีพลาสติก คลุมสวยๆแต่ผมก็มาเปลี่ยนแทนของผมก็คือทำงาน2รอบแต่ว่า วันแรกก็เหมือนทำใช้ฉุกเฉินถามว่ามันอยู่ไหมจากที่ใช้ไป2วัน ผมมาแกะดูมันก็ยังโอเคนะ มันก็ดูไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมไม่แน่ใจว่าพอใช้ไปนานวันที่ผลิตไฟได้เยอะเทปดำพวกนั้นอะเทปพันสายไฟมันจะเอาอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้ไงว่าเฮ้ยถ้ามันร้อนจนมันละลายแล้วมันมาช็อตถึงกันเนี่ยสองเส้นน่ะอันตรายนะผมก็ไม่เป็นไรผมเอาปลอดภัยไว้ก่อนก็ วันนั้นใช้ไปแค่วันสองวันแล้วก็ซื้อตัว เชื่อมสายไฟแบบมีกล่อง ครอบอีกทีนึงอีกชั้นนึงแบบดีๆมาเลย ก็คือเชื่อใจทุกอย่างยกเว้นฝีมือตัวเองนะครับ คือเชื่อในความรู้เชื่อในความรู้แต่ว่า skill เราไม่มีอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจ่ายเงินซื้อช่างถูกไหมเพราะถ้าช่างเขารู้ว่าต้องทำยังไงเขามีความรู้เขาทำเป็นเขาไม่มีปัญหาแต่เราไม่รู้เราเป็นแค่ คนที่อยู่บ้านรู้ว่ามันทำงานยังไงรู้มัน work ยังไงแต่ว่าทำให้มันดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ทางของเรา <laughs> หมายถึงว่าเราทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แต่ว่า คงไม่สวยเหมือนช่างมืออาชีพที่เขาเก็บเงินเราอะครับมันคือค่าวิชาชีพเขา ก็แชร์ให้ฟังว่าสุดท้ายผมก็ไปซื้ออุปกรณ์มา ก็คือตัวมันก็ไม่แพงหรอกครับตัวมัน15 บาท ผมต่อสายไฟ3เส้น2ฝั่งเนาะก็6ตัวก็ประมาณ100กว่าบาทก็ ไม่เป็นไรถือว่า ติดไว้บ้านไฟไหม <laughs> สุดท้ายก็พันเทปดำทับอยู่ดีนะครับทับอีกชั้นหนึ่งกันฝนกันน้ำเข้าไป ก็แล้วก็สีด้วยสีมันก็จะคืนไปสวยๆเพราะว่าสายไฟมันสีดำอยู่แล้ว หมายถึงยางครอบสายไฟอ่ะ ก็ ประมาณนี้ครับประมาณนี้เล่าของตัวชีวิตในช่วงนี้ที่ทำมาก็ค่อนข้าง enjoy แล้วก็ ยังไม่ใช่ร่างสมบูรณ์บ้านผมในร่างสมบูรณ์นะผมมีอะไรที่อยากทำเยอะมากจริงๆเรื่องบ้านเนี่ยผมคงเล่าไปตลอดเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันคือบ้านสำหรับผม มันยังไม่จบอะเพราะว่า แน่นอนอยู่แล้วผมต้องทำมันไปเรื่อยๆผมอยู่กับมันผม <laughs> มันเป็นบ้านของผมอะเนาะ ผมพยายามที่จะทำให้ มันมีอะไรตลอดเวลาบ้านสำหรับผมมันเป็นมากกว่าแค่ที่อยู่ มันต้องมี หลายๆอย่าง ไม่งั้นผมก็ไปเช่าที่อยู่ก็ได้ผมจะซื้อบ้านทำไมถูกไหม ผมรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ผมได้เรียนรู้ เป็นความสุขของผมด้วยที่ผมได้เรียนรู้ได้ทำอะไรพวกนี้แล้วก็เวลามันมีปัญหาเนี่ยมันทำให้ผมไม่แพนิคเลยไม่ผมจะรู้ว่าอ๋อโอเคมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนกันกับเพื่อรถไฟฟ้ากับที่ชาร์จ charger ที่คนกลัวมีปัญหา แน่นอนมันมีปัญหาครับถ้า ทำไม่ดีแล้วเรื่องของความเย็นความร้อนเนี่ยที่น่าเหลือเชื่อคือมีผลหมดนะอย่างล่าสุดผมเห็นคนแชร์ในกลุ่ม คือตู้คอน sumer ปกติเนี่ย เขาเอามาต่อกับที่ชาร์จรถไฟฟ้าใช่ไหม แล้วเขาย้ำกับตัวหางปลาตัวหางปลาคือมันจะเป็นเหมือนอลูมิเนียมตัวหนึ่งอะครับสมมุติว่าเป็นอลูมิเนียมแบบ แบนๆเหมือนใส่ชาร์จ USB Type C อะมองเห็นไหม ผมมีตัวอย่างอะไรสักอย่าง สมมติว่า เป็นอันนี้แล้วกัน <laughs> เป็นเห็นไหมหัวนี่อันนี้เราจะเรียกว่าหางปลาก็ได้ก็คือมันจะมีสายไฟมาแบบยุ่ยๆเลยแบบหลายๆเส้นใช่ไหมแล้วก็จะรวบมาเป็นอันนี้ คืบเข้ามาเป็นตัว USB เป็นอันนี้เป็นหางปลาเขาก็เอามาเสียบเข้ากับตู้นะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไปเพื่อให้สายมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมันไม่ได้แบบโอ้โหฝอยกระจาย ทุเรศทุลัง ถามว่าทำไปทำไมนั่นแหละครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ได้ความปลอดภัยด้วย มันก็จะมีเรื่องของตอนที่มันอุณหภูมิร้อนน่ะร้อนกับเย็นน่ะมันจะหดตัวคลายตัวใช่ไหม มัน <laughs> คือถ้าเกิดว่าคุณเข้าไม่ดีอ่ะ กลายเป็นว่าแม่งแบบคลาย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 จนแม่งออกมาแล้วแม่งโดนพลาสติกไหม้ได้อะไรเงี้ยก็กลายเป็นเรื่องอันตรายกันไป นะครับซึ่งถ้าคนไม่รู้ก็จะไม่รู้แต่อย่างผมรู้ <laughs> ผมก็ ปีหนึ่งผมอาจจะไปหมุนดูสักทีหนึ่งหรือไม่ก็แกะดูด้วยว่าเขา เข้าสายดีป่าวะปลอดภัยป่าวะถ้ามันโอเคมันก็โอเคใช่ไหมครับ ก็ว่าไป โอเคครับเป็น น่าจะประมาณนี้ สำหรับการอัปเดตในสัปดาห์นี้ยังไงก็ขอบคุณที่คลิกเข้ามาดูคลิกเข้ามาฟังนะครับผมไว้เจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ